ปัจจุบันนี้เรากำลังอยู่ท่ามกลางสงครามยุทธหัตถีอันยิ่งใหญ่ระหว่างสองจองทัพอย่างมาลีสวยมากและ p9d ที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยออกลูกสมุนมาออกรบกันในโลกอินเทอร์เน็ตพร้อมเปิดฉากสร้างสงครามอันแสนยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เราได้เห็นกันต่อหน้าต่อตาเลย และมันก็คงจะถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องมาอธิบายเรียงเรื่องราวไทม์ไลน์ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในศึกการชนช้างครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีนี้กันแน่ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert วันนี้คุณวานไม่อยู่เลยส่งผมริวล้อ เอ เค เอ ยังอีกเป็นคนมาดำเนินเรื่องราวที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกไว้ไปอีกเป็นร้อยๆปี แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมจะต้องขอย้อนเวลาไป ย้อนเวลาไปณวินาทีแรก ที่อาจจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้น ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาประมาณเดือนมิถุนายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีคลิปคลิปนี้ถูกโผล่มากลางไลฟ์ของมาลีสวยมาก ที่หลังจากมีเพื่อนของเขาได้ถามว่าเขาชอบฟังเพลงอะไร เจ้าตัวก็จะตอบไว้ ว่าแบบนี้
P ไนน์ ดี ไว้ก่อนครับ P ไนน์ ดี ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ไอ้บ่อยดิพี่ไอ้บ่อยดิยังเจอ่ะ
ไว้ก่อนเลยครับ P ไนน์ ดี อะ
การกระทำครั้งนี้มาลีอาจจะไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นตัวจุดชนวนความเกลียดชังในใจของใครบางคน ที่จะใช้เวลากว่า หก เดือนในการครุกรุ่นและระเบิดออกมาหลังจากวินาทีนั้น อย่างที่ผมบอกเรื่องราวในคลิปคลิปนี้มันเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เกิดขึ้นมาก มีแต่ตัวมาลีและคิงโซเยอร์มากกว่า ที่จะได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนสนิท น้องใหม่ที่จะนำพาเข้าสู่แก๊ง อดีตแรปเปอร์หวนเข้าสู่วงการสตรีมเมอร์ อย่างเด็กที่มีชื่อว่ายังเจ เรื่องราวของยังเจ คิงโซเยอร์ มาลีสวยมาก ทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่าคุณติดตามโลกอินเทอร์เน็ต ตลอดเวลา สอง อาทิตย์ที่ผ่านมา คุณจะได้รู้ว่าน้องรักของคิงโซเยอร์และมาลีสวยมาก ได้ออกจากแก๊งเขาไปและทำการออกมาไลฟ์ด่าเขา ไม่มีวันหยุดหย่อน ไม่มีวันหยุดหย่อนเลยจริงๆ และท่ามกลางกระแสที่กดดันออกมาพูดออกมาแฉถึงทางคิงโซเยอร์และมาลีสวยมากในทางที่ไม่ดีนัก ทั้งสองคนก็เลยได้เปิดฉากออกมาไลฟ์ตอบโต้ไปทางยังเจ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยจะได้มาพบเจอกันตลอด สอง อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ท่ามกลางการทะเลาะกันนั้น ก็จะมีชายคนหนึ่ง ที่อาจจะรอเวลาบางอย่างอยู่ ใช่ครับ คนคนนั้นคือคนที่เคยถูกมาลีพูดถึงไว้ เขาคือ p9d p9d เริ่มออกมาโพสต์แซะไปถึงการกระทำของยังเจและหมู่ฮิปฮอปในโลกปัจจุบัน จนกระทั่งวันที่มาลีสวยมากได้ออกมาเริ่มไลฟ์รายการหวนกะตะ เอาผู้คนที่เคยมีปัญหากับยังเจ รวมไปถึงผมไปออกรายการในวันนั้น และใครจะรู้ว่าคืนคืนนั้นแหละ จะเป็นคืนที่เปิดศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ต ในศักราชของเรา ในค่ำคืนที่มาลีสวยมากกำลังถ่ายรายการโหนกระตะอยู่นั้น อยู่ดีๆ ทาง p9D ก็จะออกมาโพสต์แซะไปถึงทางมาลีสวยมากแบบเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม ภาพที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่บนหน้าจอนั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าทาง p9D เองก็จะมี skill ความสามารถพิเศษที่จะสามารถ แต่ปัญหาทั้งหมดก็เกิดขึ้น เมื่อโพสต์ที่เขาลบไปนั้น มันส่งสารไปถึงมาลีสวยมาก และถึงแม้ว่าเขาจะลบโพสต์ไปแล้ว มาลีในคืนนั้นเองก็ได้เริ่มออกมาไลฟ์ด่าและโจมตีไปถึง p9D
ผมงงเว้ยไอ้เหี้ยแบบ คือมันคนละวงการอ่ะมัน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  เอาเป็นว่ามันคนละวงการแล้วผมแบบ ไม่อยากมาอะไรปัญญาอ่อนอะไรแบบเนี้ยมันมันมันเลอะเทอะผมว่ามันควรจะจบได้แล้ว เนาะมันสองสามวันแล้วเนี่ยมันจบมัน ใครโพสต์ด่าแม่พี่อ่ะผมไม่รู้ก็ดูกันไปเองผมไม่บอก ตื่นมาเฮียแบบ งงเลยเฮีย คนด่าแม่เฉยเลย ไอ้คิดว่าเป็นเด็กเด็กน้อยไม่ถือสาหรอกไอ้เหี้ยแบบเข้าใจ แต่ถ้าโตไปแล้วไม่มีความคิดก็ตามนั้นแหละครับ คนแบบนี้ประเภทแบบเนี้ย คนโตที่ด่าพ่อด่าแม่อยู่นะรู้ไหมมันคืออะไรคือการศึกษาไม่มีมันเรียนไม่จบ
โตไปไม่นุ้ยรู้เรื่อง
อืม มันบ่งบอกบ่งบอกถึงสันดานจริงๆแหละมัน มึงอะเปิดก่อนไอ้ตามึงทำลืมเปิดพ่อมึงนะเปิดอะไรกูไปเปิดอะไรกูไปเปิดอะไร หืมกูไปเปิดอะไร กูตื่นมาเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเพื่อนกูโทรมาเนี่ยฮัลโหลไม่ทำอะไรใครไว้เนี่ยทำอะไรเพื่อน เนี่ยเนี่ย ก็ผมเหมือนที่ผมโพสต์ไปอ่ะ ผมกินข้าวร้านนี้แม่ง กินไปสิบกว่าครั้งแล้วอ่ะ ตอนแรกก็อร่อย หลังๆเพื่อน เพื่อนชวนแบบว่ากินร้านเดิมไหมเพื่อน ผมบอกไม่ เอา
User joined your channel.
ใครทำเพื่อนกูอีกวะไอ้สัส
ผมบอก ผมบอกว่าไม่เอา ผมชวนเพื่อนคิงไปกินอีกร้าน แล้วเจ้าของร้านไม่พอใจ ด่าผมเหรอมึงบ้าหรือเปล่า ปากผมเนาะไอ้เหี้ยต่อมรับรสไม่เหมือนกัน เหมือนหูอ่ะ
เหมือนผู้หญิงอะเพื่อนเนาะ
อืม
เออคนเรายังชอบไม่เหมือนกันเลย
ใช่ กูถามหน่อยอ่ะมึงมึงมึงแดกข้าวไข่เจียวเนี่ยมึงอยากไปแดกอย่างอื่นไหมล่ะมึงก็อยากแดกอย่างอื่น ไม่เอาดีกว่าหนึ่งหนึ่งเหรอ เจ้าบทกลอนเหรอ ไม่ครับผมเป็นในนี้ผมชอบฟังสุนทรภู่ เวลาตอนผมเรียนผมเคยฟังสุนทรภู่ไง เขาแต่งอะไรกลอนอะไรให้ฟังผมก็ฟังอะ เดี๋ยวจะเล่นกลอนให้ฟังด้วย ก็นี่ไง ผมโตมา ผมไม่เอานะ ความหมายคืออะไรไม่โตมาไม่เอานะ รู้กันอยู่เล่นกร แต่เวลาไป search ดูก็เขียนมาโตไปแค่นั้นพอ ลงท้ายด้วยอะไรเดี๋ยว YouTube บอกเอง
ตัวไปไม่ตาไงไม่รู้เหรอ
อ้าว อ้าวไม่มีนะ
ตัวไปไม่ตา
ไม่มีนะ
นี่ก็จะเป็นการเปิดฉากกันครั้งแรกระหว่างสองฝั่ง ซึ่งก็จะทำให้กองทัพพลทหารของทั้งสองฝั่งนั้นออกไปเริ่มชนช้างกัน โจมตีกันจากทุกๆฝ่าย ไม่ว่าฝ่ายไหนจะพูดจริงหรือไม่จริงก็ด่ากันชิบหายเละเทะไปหมด และแน่นอนว่าหลังจากคืนนั้นที่มาลีออกมาไลฟ์พูดถึง p9d p9d ก็จะได้ออกมาโพสต์ตอบโต้อีกครั้งทำการด่ากลับไปถึงมาลี และแน่นอนเพียงในไม่กี่ชั่วโมง โพสต์เหล่านั้นก็จะถูกลบออกไป
เออ
ร้องเฮียอะไรของมึงเนี่ย
กูร้องไม่ได้ไอ้เหี้ยไปก่อนเลยปิดเลย ไอ้เหี้ยเพลงอะไรเนี่ย
เนี่ยแหละตัดลายเริ่มออก <laughs> พอเริ่มจะระบบแล้วเริ่มจะเป็นอีกแบบแล้วนะ ทีนี้จะไม่มีสาระแล้วนะมีแต่สาระมีแต่เรื่องเหี้ยแล้วมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วเพลงนี้ล่ะ เอ้ย
แต่เพื่อน
เนี่ยเพลงนี้ล่ะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่
ไหนแล้วครับเพื่อน
นี่เพลงใหม่ก่อนเลย
แนะนำแนะนำกูไหมพอดีกูไม่เคยฟังอ่ะ
นี่นี่เพลงห้าร้อยอะเพลงห้าร้อยล้านวิว
แนะนำกูไหม
แค่จูบเบาๆเท่านั้นน่ะ มันต่างชั้น
เรื่องราวนี้ครับจะวนไปวนมาอยู่ประมาณสามวัน โพสต์ลบมาลีออกมาด่า โพสต์ลบมาลีออกมาด่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไปทำการดูในหน้าเพจหน้าเฟซของ p9d คุณก็จะเห็นว่าช่วงเวลาที่มันเป็นเวลาที่มาลีเนี่ยออกมาด่า p9d เนี่ย ช่วงสามวันนั้นอะโพสต์มันถูกลบหายไปหมดแล้วมันเหลือแค่โพสต์โพสต์เดียวโพสต์ที่พูดไว้แบบที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันที่หน้าจอครับ แต่แน่นอนทาง p9d เองก็ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มีต้นสายปลายเหตุว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงจะออกมาด่ามาลีเฉยๆเพราะหลังจากที่เขาลบโพสต์ทั้งหมดออกไปหมดแล้วเขาก็ได้ออกมาโพสต์ถึงคลิปที่ผมให้เพื่อนๆดูไปณต้นคลิปคลิปที่มาลีได้พูดถึงเขาไว้เหมือนเป็นข้อความเลสในให้พวกเราได้เข้าใจกันว่านี่ไงล่ะคือจุดต้นสายปลายเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยอยากมีปัญหากับมาลีสวยมากถึงแม้ว่าคลิปนั้นจะผ่านมากว่าหกเดือนแล้วก็ตามและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับศึกยุทธหัตถีอันแสนยิ่งใหญ่ของตะมาลีสวยมากและ p9d พี่นุ้ยของเรา เพื่อนๆได้ฟังไทม์ไลน์เรื่องราวทั้งหมด ผมบอกเลยว่า สุดยอด
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำ